ครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้
เอ้า
ผมมาดูเทรลเลอร์หน่อยอู้มาไกลเลย
ไหนรถเสี่ยดมอ่ะ
ฮะ
ย้ายไปแล้ว
ไปลงตรงไหนอ่ะ
ย้ายไปลงแล้วโทรถามเขาแล้ว
นั่นดิบ่แม่นเหรอ ฮะนะ
บ่
บ่แม่นเหรอ
บ่พุ่นข้างใน
นั่นดิ อุ้ยน้องฟ้าใสของเราครับคือจอดตากแดดอะไรจังซี่
<laughs>
หืม เอาไปจอดใส่เนี่ย
นี่แหละ
ได้ซออุดมอยู่ใส่
สอดมวิจารณ์ศิลป์นะ
ฮะ
สอดมวิจารณ์ศิลป์ กินข้าวเขากินข้าว
เฮ้ยเขากินข้าวเหรอ
เขายังเขาลงมาแล้วบ่ เขาในรถอุดม
นั่นเหรอ
ไม่นั่นนะ
นั่นเหรอ
ใจ
แม่นบ่
นั่นเพชรเจริญนั่นน่ะ
รักนั่นบ่
ไหนเพชรเจริญ
นั่นน่ะ
ไอ้นี่พี่เจริญนี่เป็นบ่
เออ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เออเพชรเจริญ
เพชรเจริญ
เดี๋ยวถามเบิ่งว่าซอดุมไปไส โอ้เขามาเป็นทีมบ่
แซมลงไปถาม
พี่สวัสดีครับ เสี่ยดมเหรอครับ ไหนครับกินข้าวบ่
โอ้พุ่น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 
ใส่
พุ่นเด้ ทางพุ่น
โอ้
นี่เด้รถเพิ่นบ่แม่นบ่
แม่นบ่
เออนั่นแหละ
โอ้นั่นเด้ทีมงานเขา
โอ้พุ่นดิ
ทีมงาน
สาว
สออุดม อ๋อ
ไม่เลยแซมไปจอดให้คุณ
พอเนี่ยเขาจะเอาดอก
เออจอดให้
มาหาเสี่ยดมหน่อยโอ้ไม่อยู่ไกลเลยว่ะ อยู่กับทีมงานเขาเลย
ทีมงานอะไร
ทีมงาน
ซอแสบดาก
สอมักเซิง
ซอแสบดาก
โอ้ มาอักซักอยู่นี่นี่เอง
เดี๋ยวให้ลงไปจะเอารถไปจอดไว้เห็นอย่างเจ้า
เออมันเราจอดไว้เห็นอย่าง นั่น ลงไปหาสออุดมหน่อย จากไหน โอ้
ไปเกี่ยวบ้านครัว
จะได้เอารถลากรถแข็งครับ
เดี๋ยวเอาไอ้ขั้นเดี๋ยวบัตรคุณไว้นั่งทายด้วย
เออลงไปเกี่ยวบ้านกวดไป
เกี่ยวเสร็จหรือเปล่า
ขอลอง
เกี่ยวเสร็จหรือเปล่า
แล้วไปเกี่ยวทายกันอยู่ป่ะ
ว่า
ถ้าหนักเกี่ยวอยู่
คันนั้นเกี่ยวบ่
10 กว่าไร่
ว่า
10 กว่า20 กว่า
อยู่นี่จักไร
อะไรวะ
6 ไร่
6 ไร่กว่า
5 6 ไร่นี่
เอา
อุ้ย
จะมืดแล้วบ่
เดินมาเมื่อกี้เขาจักไร
หกไรรถสี่คันนะ
เขากำลังสิเริ่มเขารอราคาก็เริ่มให้ได้เกี่ยวกัน
บอกอ๋อ ลดราคาดิ
ไม่เขารอราคาข้าวนะ
อ๋อรอราคาข้าว
อ๋อเขาเกี่ยวรอราคาเขา
อ๋อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ราคามันถือ
ก็เลยว่าให้ได้เกี่ยวกันเขามันถืออยู่
ไอเขามีสมาคมนะเขา
เออ
อ๋อ
รอเคาะราคาเขาปีนี้
ราคาข้าวมันถูก
แมนแมนแมนเข้าใจอยู่
ก็เลย
แต่เห็น รถตีไอ้รถก็เกี่ยวเรื่อยนั่นเนาะ
แมนเจ้าเกี่ยวกับได้เกี่ยว
อ๋อเราเจ้าใหญ่ไม่นี่ไม่เกี่ยวจากไรเนี่ย
1,600 ไร่
3,000 ไร่
10 ไร่
มือละ60 70นี่แหละ บาทนะ
โอ้ยแสงลึกแน่
2,000 ไร่
จานนี้มัน
อ่ะนอนตรงนี้วะนอนแถวนี้วะ
นั่นนี่
อ๋อ
อันนี้เขากั้นให้ยังนี่
นะ
โควิด
ฮะ
ก็ไล่หมูติดโควิดมาไล่หมูติดโควิดออก
เออ
พวกกักตัวนะ
คือมาไก่แต่สมพ่อบอกรวยมากๆเว้ย
เฮ้ย
วันนี้มันบ่มาแม่นบอก
โทษพี่รวยมากมากเลย
เออบอกรวยมันบอกว่ามันเข่าเพจว่าได้อีกแล้ว บอกว่าซื้อโทรศัพท์ไม่ให้
เออ เพิ่นเจ้าไอ้ไหนเพิ่นแน่
เขาโอน
บูเฮ็ดดอก ที่น้ำ
อู้ขอบคุณครับ
เป็นเจ้าผู้หนึ่งที่เขาบ่ได้อยู่ท่านนี่มีน้ำเสียทั้ง
โอ้กินข้าวบนเนี่ย
เขาเศร้าได้ไหมแซ่
ข้าวเศร้า
อัน
ฮะ
อย่างมีแล้วรถเกี่ยวมึงกับเขา
อื
อีหลี
เดี๋ยวดม
ม
งานพี่ตุ่ม
อะไรครับ มิมมากินข้าวเร็ว
มากินข้าวนี่
มิมยังไม่ได้กินข้าวมาดิ
เอ้าได้ว่า พี่รักจะออกเกียวตอน11 โมง
เขาบ่ทันมา
อ๋อ
ได้น้ำมากมันเห็นว่าจะของหน้า
ข้างหน้าเขาทันมา
เดี๋ยวเมื่อวานมาสิมาแล้วโอ้เดี๋ยวโทรหากันนะเพราะว่าไปสาวนุ่นแล้ว
พี่โดมมานี่ทีมงานไหนเนี่ย
บ่ฮู้แล้วบ่ได้ถามชื่อทีมงานมัน เขามีแต่ FC ตัวน่ะ
อ่ะอันนี้เขาว่าอะไรมาเกี่ยวน้ำสิ
มานำกัน
เอานะ
อ๋อมานำกัน
คนหนึ่งกำลังซื้อรถเกี่ยวมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ไปซื้อรถเกี่ยวไหม
คนเก่าๆตบมือ 350,000ไปทางไหน
มาเนี่ย
ไปทางไหน
มาดึงไงรถเกี่ยวเสร็จก็มาทางนี้เลย
ผู้ใดตุ่ม
รถเกี่ยวไอ้ข้างในนะไอ้ที่ว่ากินลงเห็นว่าไอ้เข้มไอ้
แอมโก้นะ
เข้มกู้ดู
อยู่ใส่
อยู่ใส่ว่าอยู่สังขะ ไอ้ว่าอยู่อะไรนะ
กระสังกระสัง
กระสัง
ไอ้ขึ้นแล้วบ่
โอ้แกดึงแค่2 นาทีเนาะ
นะ
เล่นมาตั้งเป็นร้อยกิโลเนาะ
ผู้ใดมาดึง
รถแมคโครของเสียวีระ
เดี๋ยวละ
โอ้
เด้อถ้ามันติดอ่ะหมุนนึกสิเด้อ
เหี่ยง
มันเด้อพี่หลอกเจ้าเด้มันลังมันหลอกแน่เด้
เหี่ยง
มันต้องกุญแจไหม
อ๋อ
อยู่ๆซื่อๆมันหายไปเลยเด้
บ่เห็นเป็นหยัง บ่เห็นเป็นหยังไม่เทียเลยเหรอ
ไม่หรอ
เดี๋ยวมันมาทันได้หลอก
แต่ว่า ยางมันบวมหมดทั้งสายบ่หลัง
แม่นเหรอวะยางมัน
แล่นแล้วมันสั่น
เห็นบ่
จอดโดน
ก็ยังยางมันบวม
มันจอดโดนเนาะ
นั่นแหละ
หรือเอามาบดยางเลย บวม
ผมก็เปลี่ยนไปใหม่ใส่ไหมซะแล้ว
มันบ่ได้ว่าได้หรอ
เอาพักปะ
มันจะหมุนกลับขึ้นกลับกุญแจไหมกลับขึ้นกลับลงสิ
เอาพักปะ
โอ้ยช่างโดมก็หูเนาะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ขั้นไหน
บุแพง
โอ้ยมันดาวมันไหมากสิไหมก็คือเอาไปเอามา
เป็นเงินสดมันบ่หอดหรอก
เออ เอาเงินไปว่างกันเอามาใส่สิ6 เดือนแบบบ่มีดอกบ่มีหยังสินะ
อ่า
เออ
สดเท่าไหร่เนี่ย
600,000สรุปแล้ว 600,000ครับ
600,000 เบ็ดเสร็จนี่600,000
แม่น แต่ว่าเอามาใส่ฟรีช่วงนั้นเขาบ่มีตังค์เนาะ
อืม
เลยจำเป็นต้องเอาเดี๋ยว600,000
โอ้รถมีงามๆให้เอาสี่สามสี่แสนงามๆเออ
3-4 แสนยังงามเลยเนาะแต่ว่ามีตังค์เนาะช่วงนั้น เอามิกินข้าวเขาที่ละ
เขา
เขาอะนั่น
เอาเลยเลย
ตักเพื่อเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ นู่นมีขนมอีกเอ้ยกินขนมดีกว่า
มาหลายโลเลยครับ 100 กว่าโลนะเนี่ย ศีขรภูมิ
เอามาเกียร์กับพังเลย
เสี่ยดมกินข้าวก่อน
ตัวนี้ใส่ตัวนี้ขั้นอยู่บ้านขั้นหลักลูก
เอาคือจริงเหรอ
อยู่น้ำก่อน
ครับ
แต่เราไม่ได้รถใหญ่นะเป็นไง
เอาละไหม
กินแล้ว
โอ้ขนาดรถ8 ตันหนึ่ง ไม่คั่วเลยที่ตัน
กินขนม
ทีนี้เขาอู่เขาห้ามขึ้นรถใหญ่เลยดิ
หึ
มันหัก
จะไม่ต้องมาห้ามหรอกคนประกล้าหรอก
บอกอู่เขาห้ามนะ
260กว่าบ่ให้ขึ้นแล้ว
อู่เขาบอกมาเลยห้าม160ขึ้น
มีตังค์มันไปเขียนโค้งไหม
วางเครื่องใหม่เครื่องตัว
ไปเลย
เปลี่ยนเครื่องใหม่
ขายคือขั้นไหม
เราขั้นใหม่เลย
มันบอก
มันเป็นคิด
ตัวนี้มันเป็นเคที
725เพราะว่านี่925
อ๋อ
สุดๆเลยเลย925ถือว่าเป็นตัวแรกเลย หนาเน่าหรอก็มาเป็นตัวนี้
เอาอันนั้นดิเอาเปลี่ยนเครื่องเอาดิ
เป็นเครื่องเหรอล่มเบรกเหรอเบรกเข้าไปเลย
มันล่าม หมดจบไหม
เบรกมันต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนบ่เครื่องบ้านปลายอีก
เอาอย่างนั้นเนาะ
เนี่ย
ตอนแรกประตุงแกว่า เอาไม่ได้เอาไปไหนดอก ลากไปในบ้านนะ เลยเอาก็เอา
นั่นก็มันก็ดี
ผมเข้าใจว่ารอยเกาหาในขั้นนี้มันเป็นสามเฮ็ดเป็นอันนี้นะ มันเอ้าปืนมันเป็นเอ้า
KT 925วางเป็นหัว
พี่รักมันจากมือเหรอ
บ้าน
มันจะลืมมือเหรอ
กำลังมาหมู่บ้านเหรอแซม
น่า
ที่ปีไว้หรอ
มัน
ไปถ่ายรูปตรงปลาเราหมู่บ้าน
แซ่บ
อุ้ยขอยบ่ได้ไปเลย
ของพ่อที่ปี
โมโหแล้ว
แซ่บกินปะ
กิน
แซ่บเลย
มาทำประกวยเนาะ
ถือแพงครับ
จากแล้วเขาบ่ได้บอก
ได้แบบเลยคนเดียวเสียเบียร์ก็ไปเห็นด้วย
ก็บอกเลย
เออก็เลย เลยกับรวย